สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ วัดพระสวยครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม เอ่อ เริ่มลงใหม่ ทีๆแล้วนะครับ พี่ๆคอยติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเริ่มองค์แรกเลยครับพี่ๆ นี่ครับวันนี้ได้ พระหลวงพ่อปานย้อนยุคนะครับ ขี่หนุมานนี่อย่างสวยเลยนะครับ องค์นี้เป็นปีสองสองครับ นี่ครับผงเดิมๆเลยครับ ปีสองสองนะครับเนี่ยรูปร่างจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะปีเลยนะครับสองสองแต่สวยมากเลยนะครับ องค์นี้เนี่ยหนุมาน นี่ครับ เอาแค่สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยบาทครับ อ๋อเอาเอา เอาย้อนยุคให้หมดก่อนนี่เป็นไก่ครับไก่ปีสองเจ็ดครับ นี่มี มีกดไม่เต็มตรง บริเวณนี้หน่อยนะครับปีสองเจ็ดครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ยุคหลังครับปีสองเจ็ดแต่เป็นพิมพ์ไก่ครับนี่เอาแค่สองร้อยครับเบาๆสองร้อยบาทครับ อันนี้เป็นทันตัวนะครับ สองสี่เจ็ดสี่ครับสร้างไว้ที่ ลพบุรีครับหลวงพ่อผาด เอามาบรรจุกุนะครับ นี่ครับพิมพ์ขี่เสือครับหลวงพ่อปาน นี่ผงเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้เนื้อจัดจัดครับ นี่ครับผงเดิมนะครับ นี่ถือว่าดูง่ายนะครับองค์นี้ สภาพถือว่าน่ารักเลยเมื่อแต่ก่อนก็ต้องมี สองพัน เกือบ สามพัน นะครับสภาพนี้ นี่องค์นี้ผมเอาแค่ สองพัน นะครับเนี่ยดูครับสวยนะครับเนี่ย นี่ครับเอา สองพัน นะครับองค์นี้ ต่อไปเป็น พระอู่ทองเนื้อดินนะครับ เนื้อดินแดงนี่ครับมีบินตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ครับ อู่ทองปีหนึ่งสามนะครับ นี่ พิธีใหญ่เหมือนกันนะครับองค์นี้จังหวัดสุพรรณ องค์นี้เอาสองร้อยนะครับ อันนี้เปิดเบาๆครับ เดี๋ยว นี่วันนี้มี สมเด็จ มีตลับพุกสแตนเลสให้ยังดีนะครับนี่ครับตลับพุก เก่า นี่ครับตลับพุกสแตนเลส เป็นสมเด็จหลังตาแผ่นดินครับนี่ครับ หลวงปู่นาคนะครับสองสี่เก้าห้าเล่นพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับ นี่ครับนี่ครับตาแผ่นดินคมคมชัดลึกแบบนี้นะครับ องค์นี้มีกระเทาะด้านนี้นิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่นะต้องเล่นพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับพิมพ์แขนกว้างเนี่ยครับ พิมพ์เดียวกับสมเด็จวัดปราสาทนะครับ นี่ครับองค์นี้ เนื้อหนึกนุ่มดีครับไม่ค่อยมีแตกลายงาเลยครับนี่เห็นไหมครับแต่สวยสมบูรณ์เลยครับองค์นี้มีบิ่นตรงนี้นิดเดียวนะครับ นี่ครับตายาอาตาแผ่นดินต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับ เก๊นะมีแน่นอนนะครับแท้ก็มีนะครับมีตัวเก๊ก็ต้องมีตัวแท้นะครับ นี่นะครับเล่นแบบนี้นะครับ นี่ผมเอาสี่ร้อยนะครับองค์นี้ถือว่าสวยเลยครับ เอาสี่ร้อยนะครับผม มีตลับ พุกสวยๆให้หนึ่งใบนะครับนี่ เดี๋ยวใส่ให้ชมเลยครับ นี่สวยเลยนะครับ มีห่วงพร้อมครับเดี๋ยวผมใส่ไปให้เอาสี่ร้อยนะครับนี่ครับหลวงปู่นาค องค์ต่อมาเป็น พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นเทพประธานพรครับ นี่ครับ รุ่นเทพประธานพรครับฝังตะกรุดเงินนี่นะครับ ตะกรุดเงินหนึ่งดอกพร้อมกล่องเลยนะครับนี่ผมเอาแค่สองร้อยนะครับ ราคาสองร้อยนี่ผมส่ง อี เอ็ม เอส ให้นะครับ นี่ครับ จะ ยก ส่ง อี เอ็ม เอส ให้นะครับราคาสองร้อย นี่ครับนี่ปากน้ำวันนี้ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยครับปากน้ำรุ่นหก นี่สวยๆครับ องค์นี้ก็เอาสองร้อยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ วันนี้จัดเซลล์ครับ สองร้อยปกติก็ต้องมีสองร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับเอาสองร้อยเหมือนกันครับ วันนี้จัดเซลล์พระแท้ๆครับ ตอนนี้เหลืออะไรบ้างนี่นี่เดี๋ยว นี่เอาพระรอดนะครับองค์นี้พระรอดเนื้อแดงหลวงพ่อแพรนะครับองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยครับ นี่ครับ เนื้อแดงนะครับนี่ครับแต่ว่าค่าแป้งนี่ครับเห็นไหมครับเนื้อแดง ค่าแป้งหนาๆจะเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยองค์นี้สวยเลยครับนี่ครับสวย เนี่ยครับเห็นไหมครับสวยเลยครับ เอาเอาสองร้อยเหมือนกันครับพระรอดหลวงพ่อแพรปีหนึ่งสี่นะครับ เอาเบาๆครับ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จ สมเด็จปีหนึ่งเจ็ดนะครับทำบุญอายุ หลวงพ่อแพรครับ ทำบุญอายุเจ็ดสิบปีนะครับปีหนึ่งเจ็ด นี่ เอาสองร้อยเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมค้างไว้กล้องมันจะได้มาซูมนะครับ องค์นี้เป็นนางกวัก พิมพ์เล็กหลวงพ่อแพรนะครับองค์นี้ค่อนข้างหายากครับ เดี๋ยวผมขยับไฟนิดนึง นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับกวักด้านซ้ายครับ สองสี่เก้าสี่นะครับ ค่อนข้างหายากของหลวงพ่อครับมี มีบิ่นตรงด้านล่างนี้หน่อยนะครับ นางกวัก สองสี่เก้าสี่นะครับ กวักซ้ายครับนี่ผมให้ดูครับเนื้อเป็นเนื้อผงน้ำมัน นี่ องค์นี้เอาพันหนึ่งครับเอาหนึ่งพันนะครับ สองสี่เก้าสี่หายากมากครับ นางกวักหลวงพ่อแพรมีบิ่นล่างนี้นะครับ ถ้าไม่บิ่นนี่แพงนะครับถึงสองพัน องค์ต่อไปเป็นสมเด็จปีศูนย์เก้าครับหลัง หลังยันนะครับนี่องค์นี้สภาพใช้หน่อยนะครับ มีโรยผงตะไบนี่ครับหลังยันนะนี่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ หลวงปู่โต๊ะมี นี่ครับหลังยันนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานองค์นี้มีซ่อมด้านบนนี่หน่อยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับมีซ่อมนะครับองค์นี้มีซ่อมนะครับสวยๆเล่นก็เป็นพันนะครับองค์นี้ผมเอาแค่สามร้อยครับ นี่ครับปีศูนย์เก้านะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกแล้วก็ให้มวลสารนะครับ นี่ครับเอาแค่สามร้อยครับวันนี้เบาๆ องค์ต่อมาเป็น รูปเหมือนปั๊มครับรุ่นแรก ปีศูนย์แปด นี่ พระดูง่ายนะครับเป็นรอยตะแกรงชุบทองนี่ครับเนี่ย รอยตะแกรงที่เอาไปเอาพระชุบทองนะครับ ผมให้ดูหน้านี่เห็นไหมครับ หน้าตากับกระไหล่ก็ยังสวยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับรอยข้าง นี่ครับ เอาพันสองนะครับศูนย์แปดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ เห็นแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องค้างมือไว้เอาพันสองแค่นั้นนะครับ นี่องค์ต่อมาเป็นสมเด็จแพรห้าพันครับมีกล่องเดิม นี่ครับ สมเด็จแพรห้าพัน มีบิ่นตรงนี้นิดนึงเหมือนกันครับ นี่ นี่เดี๋ยววันนี้จัดโปรว่าจะขายแยกเอาเอาสมเด็จแพรแปดพันไปด้วยเลยครับคู่กันเลยครับแพรห้าพันกับแพรแปดพันนะครับ นี่แพรมีตะกรุดทองข้างบนนะครับแต่ว่าห้าพันนี้น่าจะ ฝังลึกยังอยู่ลึกครับแต่มีทุกองค์นะครับ ห้าพันกับแปดพันครับ องค์นี้ตะกรุดทองเห็นเห็นเลยครับทองนาคเงินด้านล่างนะครับ แพ้แปดพันนี่สร้างน้อยนะครับมี run number ด้วยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เอา คู่นี้เอาสามร้อยห้าสิบครับเบาๆเลยครับ จัดเซลล์ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มลงบ่อยๆหน่อยนะครับฝากติดตามกันเช่นเคยนะครับขอบคุณมากครับ